Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกิจอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้กิจจะมาพารับชมยาริสตัว 1.2 Sport นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์1,200นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในรถกันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลย กระจังหน้าสีดำเงา ดีไซน์แบบพรีเมียมนะครับ ไฟหน้า LED แบบ multi-reflector ล้ออัลลอยสี two-tone ขอบ 15 นิ้ว กระจกมองข้างสีดำเงา มือจับสีเดียวกับตัวรถ สเกิร์ตด้านหลัง ไฟท้ายแบบ LED พร้อมกล้องถอยหลัง เวลาถอยจะแสดงโชว์หน้าจอ
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume.
สีภายในสีดำ แอร์ออโต้ จอสัมผัสขนาด 6.7 นิ้ว ฐานเกียร์จะเป็นแบบขั้นบันไดเพื่อให้ความแม่นยำในการเข้าเกียร์ ไฟส่องสว่างภายในรถ ฐานควบคุมปรับกระจกลงและปรับกระจกมองข้าง เบาะหนังทรงสปอร์ตตกแต่งด้วยด้ายสีฟ้า ฐานที่วางของ พื้นที่เก็บของด้านหลัง และเบาะด้านหลังสามารถพับปรับลง 60-40 กล้องถอยหลัง